ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ 100 ประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดให้เราเป็นภาษาไทยก่อน แล้วจากนั้นให้เราลองใช้สมองของเรานะคะ ตอนที่เสียงครูหนิงพูดเป็นภาษาไทย แล้วเราจงลองคิดดูว่า เอ๊ะ ประโยคภาษาอังกฤษนั้นควรจะเป็นอะไรดีนะ ลองแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคแรกที่ใช้บ่อยมากนะคะ คือคุณหิวไหม คุณหิวไหม นะคะ ก็เราลองนึกเป็นภาษาอังกฤษในหัวเรานะคะ แล้วครูหนิงก็จะเฉลย เสียงครูหนิงก็จะเฉลยว่า Are you hungry? Are you hungry? อย่างนี้นะคะ โอเคไหมเอ่ย หิวคือ hungry ถูกไหมคะ ดังนั้นคุณหิวไหมก็คือ Are you hungry? เก่งมากเลยค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ครูหนิงรับรองเลย ถ้าสมมติว่าเราทำไปสัก เราฟังครูหนิงอย่างนี้ไปสัก3รอบ 100 ประโยคนี้เราพูดได้แน่นอนเลยค่ะ พูดโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อดูโพยอะไรทั้งสิ้นด้วยนะ เริ่มไหมคะ เดี๋ยวเริ่มกันนะเริ่มกันค่ะ คำแรกคุณหิวไหม หิวคือ hungry เรารู้แล้วนี่ ดังนั้นคุณหิวไหมคือ Are you hungry? Are you hungry? พูดออกเสียงตามคุณอีกด้วยนะ Are you hungry? นะคะ ต่อไปค่ะ คุณจะมากับฉันไหม คุณจะมากับฉันไหม ถูกไหมคะ Are you coming with me? Are you coming with me? ต่อไปนะคะ อย่าลืมออกเสียงตามครูหนิงด้วยนะ ตอนที่ครูหนิงเว้นวรรคก็ให้ออกเสียงตามนะคะ แล้วลองเช็คตัวเองว่า เอ๊ะ เราออกเสียงเป๊ะตาม เป๊ะเหมือนกับครูหนิงไหม หรือพูดดีกว่าครูหนิงอีก <laughs> นะคะ ต่อไปกันเลย คุณแน่ใจไหม คุณแน่ใจไหม ก็คือ แน่ใจก็คืออะไรคะ sure ดังนั้นแน่ใจไหมก็คือ Are you sure? Are you sure?
ต่อไปนะคะ เราใกล้ถึงหรือยัง เราใกล้ถึงหรือยัง ใกล้ก็คือ almost ถึงตรงนั้นก็คือ there ตรงนั้นถึงหรือยัง there ที่นั่น ใช่ไหมคะ ใกล้ถึงหรือยังก็คือ are we almost there? Are we almost there? แค่นี้เอง ออกเสียงตามด้วยนะ ต่อไปค่ะ เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ก็คือ เร็วก็คือ soon เร็วนะคะ เร็วๆนี้ soon ดังนั้นเร็วเท่าที่จะทำได้ ที่จะทำได้ก็คือ possible ความเป็นไปได้คือ possible นะคะ ดังนั้นเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือ as soon as possible as soon as possible นะคะ ต่อไปค่ะ เชื่อฉันสิ เชื่อฉันสิ นะคะ ก็คือเชื่อคือ believe ถูกไหมคะ ดังนั้นเชื่อฉันสิก็คือ believe me believe me นะคะ ออกเสียงตามด้วยนะ believe me ดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือ พรุ่งนี้โทรหาฉันด้วยนะ พรุ่งนี้คือ tomorrow ถูกไหมคะ พรุ่งนี้โทรหาฉัน โทรก็คือ call นะคะ call me tomorrow call me tomorrow ออกเสียงตามนะคะ ดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ คุณพูดช้าๆได้ไหม คุณพูดช้าๆได้ไหม ช้าๆคือ slow ถูกไหมคะ พูดก็คือ speak รวมกันเลยค่ะ Can you speak slowly? Can you speak slowly? Can you speak slowly? เก่งมากค่ะ ต่อนะคะ มากับฉัน มากับฉัน มาคือ come กับคือ with ฉันคือ me รวมกันเลยค่ะเป็น come with me come with me come with me มากับฉันนะ come with me นะคะ ต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย congratulations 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 อย่าลืมมี s เสมอนะตอนท้ายนะคะ congratulations ไม่ใช่ congratulation เฉยๆนะคะ จะมี s ข้างหลังเสมอนะ เป็น congratulations congratulations ออกเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพูดจริงๆหรอ คุณพูดจริงๆหรอ Do you mean it? Do you mean it? Mean หมายความว่าหมายถึงนะคะ หมายความว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยจริงๆหรอ Do you mean it? Do you mean it? ต่อไปนะคะ คุณเข้าใจไหม เข้าใจคือ understand ดังนั้นคุณเข้าใจไหมก็คือพูดตรงเลยค่ะ Do you understand? Do you understand? Do you understand? โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ คุณอยากได้ไหม อยากได้คือ want ถูกไหมคะ คุณอยากได้ไหมคือ do you want it? Do you want it? แต่ครูหนิงนะคะ จะแนะนำนักเรียนทุกคนว่าถ้าอยากได้ใช้ would like ดีกว่านะคะ would like ก็เป็น would you like it? Would you like it? Would you like it? คุณอยากได้ไหมอย่างแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คุณต้องการอะไรไหมนะคะ Do you want something? Do you want something? Do you want something? คุณต้องการอะไรไหมนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าใช้คำที่สุภาพ ซึ่งครูจะบอกนักเรียนครูหนิงทุกคนนะคะ ให้ใช้ would like แทน want นะคะ ดังนั้นก็จะเปลี่ยนจาก want เป็น would like ก็จะเป็น would you like something? Would you like something? แบบนี้เป็นต้นเลยค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ Would you like something? ดีมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ อย่าทำนะ อย่าทำนะ คืออะไรคะ ทำคืออะไรคะ do ถูกไหมคะ อย่าทำก็คือ don't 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 do it don't do it don't do it ออกเสียงด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อย่าพูดว่าหรืออย่าพูดโมนั่นเองจะแซวเพื่อนนะคะคำว่าโมหรือพูดแบบเกินจริง เรียกว่า exaggerate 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 นะคะแปลว่าโมหรือโอ้อวดเกินจริงนั่นเอง ให้เราแซวเพื่อนแบบนี้ได้นะคะ Don't exaggerate don't exaggerate อย่าพูดเวอร์นะ ต่อไปค่ะ อย่าบอกฉันเรื่องนั้น อย่าบอกฉันเรื่องนั้น อย่าคือ don't บอกคือ tell ฉันคือ me เรื่องนั้นคือ that ดังนั้นรวมกันได้เลยค่ะ Don't tell me that. Don't tell me that. Don't tell me that ออกเสียงตามด้วยนะ ต่อไปค่ะ อย่าทำให้ฉันเสียเวลา นี่ อย่าคือ don't เสียเวลาคือ waste time เสียเวลาของฉันคือ waste my time ดังนั้นก็คือรวมค่ะ อย่าทำให้ฉันเสียเวลาคือ Don't waste my time. Don't waste my time ออกเสียงด้วยค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ เชิญ เรียกว่า go ahead. Go ahead ก็คือเชิญนะคะ หรือถ้าเป็นคำศัพท์คำเดียวเรียกว่า invite. Invite คือเชิญนะคะ ต่อไปค่ะ ขอให้เที่ยวให้สนุก อะไรดีนะ ถ้าเราจะบอกเพื่อนขอให้เที่ยวให้สนุก ก็คือทริปที่สนุกหรือทริปที่ดีเรียกว่า good trip นั่นเอง เที่ยวคือ trip นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นขอให้เที่ยวให้สนุกคือมีทริปที่มีที่ดีนั่นเองก็คือ have a good trip. Have a good trip ตรงตัวเลยนะคะ Have a good trip นะคะ ลองดูนะ ต่อไปขอให้เป็นวันที่ดีนะ วันที่ดีคือ nice day นะคะ ดังนั้น have a nice day. Have a nice day. Have a nice day นะคะ ต่อไปค่ะ คุณเสร็จหรือยังลูกทำการบ้านเสร็จหรือยังนะคะ จะบอกว่าเสร็จคือ finish ดังนั้นคุณคือ you เสร็จหรือยัง Have you finished? Have you finished? Have you finished? สังเกตนะคะทำไมถึงต้องเป็น have แล้วก็บวก verb เอง verb ed นะคะ ก็คือ have you finished? Finish ต้องเติม ed ตามหลังถูกไหมคะ เพราะว่าการทำให้เสร็จส่วนใหญ่จะใช้เป็น present perfect นั่นเอง เข้าไปดูในคลิป present perfect ได้เลยนะคะ ครูหนิงสอนละเอียดเลย อ้าวต่อไปเลยค่ะ ก็คือเขาไม่มีเวลาค่ะ เขาไม่มีเวลา เขาคือ he ไม่มีคือ doesn't have อะไรเอ่ย เวลาคือ time. He doesn't have time. He doesn't have time. He doesn't have time ก็คือเขาไม่มีเวลา ถ้าพวกเราไม่มีเวลาคืออะไรคะ We don't have time. We don't have time. ถ้าฉันไม่มีเวลา I don't have time. I don't have time นะคะ ต่อไปค่ะ เขากำลังมา กำลังขับรถมาเลย เห็นภาพนะคะ He is on his way. He is on his way. เขาอยู่บนทางของเขาเลยแหละ His way. He is on his way ดีมากค่ะ